เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยครับช่างเอิร์ธ เอามา test กันนะครับ ตอนนี้ ก็อุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ แปดสิบหก นะครับ หนึ่งจุดเก้า remap แล้วนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อู่ช่างเอิร์ธนะครับ วันนี้รถตู้หัวจรวด ได้วางเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เสร็จตั้งแต่ สี่วันที่แล้วแล้วนะครับ ลองไป test นะครับ ไปไปลองขับนะครับ ไปไล่ เก็บรายละเอียดนะครับ วันนี้เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถกันนะครับ ครับ เครื่องยนต์เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ วันนี้ หนึ่งจุดเก้า เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยนะครับ ช่างเอิร์ธ ต้องยกตัดไปก็ได้ครับ ถ้าสนใจติดต่อช่างเอิร์ธเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ก็มี smart gauge นะครับ มีวัด boost มีวัด boost ครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์อยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ สร้างรถคันนี้ขึ้นมาภายในไม่ถึงเดือนหนึ่งครับ รู้สึกมันยากไหม
มันก็ ไม่ยากครับ ไม่ยาก มันก็ มันก็ท้าทายดี
อ่า
ท้าทายดี
นะแต่เราก็เก็บรายละเอียดจนแบบ จนแบบ สุดๆนะฮะ
ใช่ครับ
กับวันที่ทำงานกันมาสามอาทิตย์นะ
ตามอาทิตย์
สามอาทิตย์ แต่เสร็จเสร็จก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่เราต้องไปไล่เก็บรายละเอียดใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่างเอิร์ธมีคนสนใจอยากวาง หนึ่งจุดเก้า หรือว่า รถใน body อื่นๆเงี้ยช่างเอิร์ธ
ก็ เอาจริงๆมันก็วางให้ทุกรุ่นแหละ
อ่า
ขอให้เป็นขับหลัง จะเป็นรถเก๋งขับหลังก็วางได้
อ่า
วางให้ทุก body จะเป็นรถตู้ แต่อยู่ที่งบประมาณของลูกค้า แต่ ถ้าเอาจริงๆนะสตาร์ทขั้นต่ำก็ต้องมีประมาณสักแสนสองแสนสามแน่นอน มีแน่นอน
อ่า
แต่ถ้าเป็น body รถกระบะก็ชนเกียร์เดิมของ หนึ่งจุดเก้า ได้เลย แต่ถ้าเป็น body รถตู้เราก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เกียร์ออโต้ก็ งบประมาณมันก็จะสูงหน่อยกว่าหน่อยนึง อาจจะอยู่ประมาณแสนแปด
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
แต่องค์ประกอบโดยรวมก็เหมือนกับคันนี้เลย
อ่า พูดเกี่ยวรถคันนี้หน่อยครับว่าทำอะไรไปบ้างครับ
ก็มันแปลงแปลงแท่นเครื่องสองจุด ชนเนี่ยคันนี้จะชนเกียร์เดิม ใช้หัวหมูเป็นหัวหมูหล่อชนเกียร์เดิมแปลงแท่นเครื่องสองจุด แล้วก็เอา diameter จากแท่นเกียร์เดิมก็คือพงเพลาอะไรก็ไม่ต้องตัดต่อ
ครับ
ใช่แล้วก็มันก็ จริงๆมันเสียเวลาอย่างอีกอย่างสองอย่างก็คือมีแค่ท่อไอเสียกับท่ออินเตอร์ที่ผมไม่ได้ทำเองผมต้องส่งพรรคพวกทำก็อีกอย่างหนึ่งก็พวกสายฟงสายไฟอะไรก็
ครับ
ตรงนั้นมันก็สบาย มันก็ไม่มีอะไรมากมาย ใช่
ก็นะไม่ไม่มีอะไร ต้องเก็บงานอีกแล้วครับตอนนี้ก็ เหลือแค่ ใช้งานแล้วก็ เรามา เรามาดูว่ามันจะมีผิดพลาดตรงไหนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาแก้ไขกันอีกครั้งนะฮะแต่ดูดูแล้วแบบมันรู้สึกว่ามันสมบูรณ์นะฮะขับดีอัตราเร่งดีแต่
ใช่ประหยัดประหยัดน้ำมันด้วย
<coughs> ประหยัดน้ำมันแต่สิ่งที่ ในอนาคตที่เราจะดูครับว่าเราจะต้องเปลี่ยนก็คือเกียร์
ใช่เกียร์
เกียร์เพราะเกียร์มันยังเล็กไปนะฮะตอนนี้
ใช่
ถ้าเรื่องเกียร์ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตให้อีกทีเนาะ
ใช่ครับ
ว่ากันทีเดี๋ยวเราลองใช้งานไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เราก็เก็บไปหมดแล้วครับแอร์ก็ เปลี่ยนแล้วครับช่างเอิร์ธจัดการให้นะครับแอร์ไมโครบัสนะครับเดี๋ยวรอเก็บ ทำตู้ นะครับอ่าเดี๋ยวให้ ตากล้องแพนดูรถหนะครับข้างนอกนะฮะแล้วเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์อีกทีนึงอ่า เป็น SuperWagon นะครับเครื่องเบนซินนะครับเครื่อง สอง อาร์ แซด นะครับ ยกเครื่องออกนะครับ วางเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ่าให้ดูรายละเอียดหน้ารถนะครับ ก็ อ่า พูดไม่ก็ ความเร็วน้ำมันขึ้นปกตินะครับแต่รอบมัน เรามาใช้ smart gauge นะครับ อ่าให้ดูจากมุมนะครับ เราออกมา test กันนะครับตอนนี้ ก็อุณหภูมิหม้อน้ำอยู่แปดสิบหกนะครับ แบตเตอรี่ไฟสิบสี่โวลต์นะครับ ไฟเร่งดีครับ หนึ่งจุดเก้า remap แล้วนะครับ ก็สนใจวางเครื่องก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อู่ช่างเอิร์ธ by Seventeen Service นะครับ ติดต่อช่างเอิร์ธโดยตรงก็จะ สะดวกกว่านะครับ แรงครับแรง ก็สนใจติดต่อช่างเอิร์ธมาได้นะครับ อยู่แถวเลียบคลองสีวานะครับ สมุทรสาครนะครับ อยู่ในสนาม อู่จะอยู่ในสนามหนึ่งสยามนะครับ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับหนึ่งสยามก็ยังไงก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ